เพื่อให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ นักการตลาดในยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องใช้เครื่องมือใหม่ๆ อย่าง IMC Integrated Marketing Communication ครับ ซึ่งเดี๋ยวในเดือนหน้านะครับจะมีการเปิดอบรมหลักสูตร IMC GURU ด้วย หลักสูตรนี้นักการตลาดจะได้อะไรไป อยู่ในรายการกับเรานะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง CMO นะครับ คุณเสริมคนคุณาวงศ์นะครับ คุณเสริมคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาทำความเข้าใจก่อนแล้วกันครับว่าเจ้า IMC เนี่ยมันคืออะไรและมันสำคัญยังไงครับคุณเสริมคุณ
ครับ ก็ย่อมาจากIntegrated Marketing Communication ก็คือเรื่องของการปัจจุบันเนี่ยต้องเรียกว่าการทำการตลาดยุคใหม่เนี่ยมันก็คงไม่ใช่เป็นการไปติดบิลบอร์ดติดโปสเตอร์
ครับ อืม
ถ้าเป็นสมัยโบราณก็บอกว่าไปมีรถแห่ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ปัจจุบันนี้ต่างจังหวัดก็ยังเป็นนะฮะไปมีรถแห่หรือว่าอาจจะว่าหนังขายยาไปเลยเอาถ้าคลาสสิกคลาสสิกไปเลยนะฮะสมัย
อืม
ยาทำใจอย่างเงี้ยนะฮะหนังขายยาไปเลย แต่ปัจจุบันนี้ การใช้สื่อแบบผสมผสานเป็นทิศทางการตลาดของแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์
ครับ
นะฮะซึ่งมีบทบาทมากขึ้นในปัจจุบัน ตามสถิติเนี่ยคนไทยเนี่ยมีการแชท ใน Facebook หรือใช้ Facebook หรือว่าใช้ ระบบสื่อสารในการสื่อสารระหว่างกันหรือ LINE เนี่ยติดระดับโลก
ออนไลน์กันเยอะขนาดนั้นเลยนะฮะคนไทย
ติดระดับโลกเพราะฉะนั้นออนไลน์ก็อาจจะเป็นช่องทางในการตลาดยุคใหม่เช่นเดียวกันนะฮะ
อืม
นอกจากนั้นก็ยังมีพวก New Media วิธีการทางการตลาดใหม่ๆอื่นๆ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าใจในเรื่องของ IMC เนี่ยจะทำให้นักการตลาดเนี่ยท่านนั้นๆเนี่ยนะฮะ จะสามารถใช้งบการตลาดของบริษัทตัวเองได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าเงินการตลาดมันเงินเยอะ
ครับ
ถูกไหมฮะสินค้า แต่ละตัวเนี่ยถ้าขายได้ 200-300 ล้าน ในสินค้าบาง category เนี่ยอาจจะใช้งบโฆษณาถึง 15% ถึง 20% ของงบการตลาด
อืม
งบยอดขายทั้งหมด
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเม็ดเงินนั้นเนี่ยจะใช้อย่างคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่าเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความเชี่ยวชาญในการวางแผนด้านการสื่อสารการตลาด ว่าจะสื่อสารถึงผู้บริโภคได้ผลดีแล้วใช้งบประมาณน้อยที่สุด
อืม ครับ
หรือมีประสิทธิภาพที่สุดอย่างไร
IMC นี่มันเป็นทางเลือกใหม่ๆในการลงเม็ดเงินทำการตลาดลงไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะทำให้เม็ดเงินนั้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
แล้วทุกวันนี้องค์กรของไทยเนี่ยมีการใช้ IMC กันเยอะขนาดไหนแล้วครับ เท่าที่คุณเสริมคุณเห็นมาเนี่ยฮะ
ครับในองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยก็เรียกว่ามีครบทุกองค์กร
ครบทุกองค์กรเลยเหรอครับ
นะฮะ ที่จะต้องมีคล้ายๆกับแนวคิดในการใช้ planning ในเป็น planning IMC planning ไม่ใช่ว่าเป็น
อืม
แผนปฏิบัติการทางด้าน communication ที่เฉพาะว่าซื้อหนังโฆษณาเท่าไหร่ซื้ออะไรเท่าไหร่ แต่ยังจะมี วิธีการวางแผนที่เป็นเรื่องของ integrated communication พ่วงอยู่ด้วย
ครับ
ในทุกๆองค์กรนะฮะ คราวนี้เพียงแต่ว่าในองค์กรเหล่านั้นก็ตามเนี่ยนะฮะก็จะต้องผลิตผู้เชี่ยวชาญให้มากขึ้นในการใช้ทิศทางนี้มากขึ้น อันนั้นก็อาจจะเป็นความต้องการขององค์กรขนาดใหญ่ๆ ที่จะต้องผลิตบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญลึกลงไปในเรื่อง IMC
อืม
ในขณะเดียวกันในองค์กร ขนาดกลางหรือ SME ที่เป็นแบรนด์ไทย อันนี้ก็เป็นเป้าหมายอันหนึ่งที่ผมคิดว่า
ครับ
ทาง More Nation นะฮะแล้วก็ Nation Broadcasting แล้วก็ CMO เนี่ยจึงร่วมมือกันเพื่อที่จะทำหลักสูตรนะฮะคงไม่ใช่หลักสูตรแบบ 2 วัน 30,000 2 วัน 25,000 ซึ่งมันเรียนไปแล้วก็คงได้ผลเหมือนกันแต่อาจจะได้ผลน้อย
ครับ อืม
อันนี้เป็นหลักสูตรขนาด 81 ชั่วโมง นะฮะ
81ชั่วโมง
ใช่ครับเป็นหลักสูตร 81 ชั่วโมง ประมาณน้องๆมีนี่ MBA
โอ้โฮ
นะฮะเรียน 2 เดือนกว่า
ครับ
นะฮะเรียนวันธรรมดาแล้วก็เรียนวันเสาร์ด้วยวันเสาร์เต็มวัน
ครับ
นะฮะเป็นหลักสูตรที่มีความเข้มข้น แล้วก็อาจารย์นะฮะอาจารย์แต่ละท่านนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ยกตัวอย่างหน่อยไม่ได้ไหมครับ
สุดๆมาเลย ยกตัวอย่างเช่น คุณรุ่งฟ้านะฮะปัจจุบันเป็นรอง กรรมการผู้จัดการบริษัท True Corporation แล้วก็ดูแลด้านการตลาดและภาพลักษณ์ตั้งแต่มีแบรนด์
โอ้โฮ
True ในประเทศไทย จนถึงวันนี้ เธอจะมาเล่าว่าเกี่ยวกับการพัฒนาของแบรนด์
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นแบรนด์ไทย ที่มีความจดจำระดับสูงถูกไหมฮะพูดถึง True ทุกคนรู้จักหมด
ใช่ครับ แล้วต้องไปแข่งกับรายใหญ่ๆอย่าง dtac เอยอ่ย่าง AIS เอย
ใช รายใหญ่ ๆอย่างนี้ big big นะฮะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ
อ๋อนี่คนที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์
แต่ว่าเอ้ย True มาใครมา
True เลยนะ
dtac ก็มาด้วยนะ <laughs> เพราะว่านี่ IMC Guru ใช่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 ไหมฮะก็มาด้วยคุณธนามาเองอย่างนี้นะฮะ
<laughs> ไม่ให้ได้เปรียบเสีย เปรียบกัน ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็แบรนด์ประสบการณ์ของ SCG ในการไปในตลาดอาเซียน ว่าไปประเทศนั้นประเทศนี้เป็นยังไง
อืม ครับ
การพัฒนาแบรนด์อย่างผมไปที่จาการ์ตานะฮะ CMO ก็มีเปิดสำนักงานที่จาการ์ตา ลงเครื่องบินมองไปเนี่ยนะฮะขับรถมองไปเนี่ย
เจออะไรครับ
SCG กลางถนนเลยฮะขวางถนนอยู่เลยฮะ
โอ้โฮ
SCG แบบเบ้งเลย
ไปลงทุน
ไปลงทุนนี่ขนาดว่าผมถามเขาบอกว่ายังไม่ได้เปิดกิจการเท่าไหร่ไปซื้อโรงงาน
ที่อินโดนีเซียเรียบร้อยแล้ว อืม
แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนแบรนด์ที่นั่นให้เป็นแบรนด์ของ SCG
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าให้ดีๆ คุณภาพให้อยู่ตัว แล้วค่อยปรับมาเป็นแบรนด์ SCG เห็นไหมฮะ
อืม
แบรนด์ไทยนี่แข็งแกร่งนะ
ไปตอนนี้ในตลาดโลกนี่ยอมรับแล้ว
ยังดีไม่พอไม่ให้เข้าแบรนด์เรา นี่ระดับนี้ แต่ว่าคืนนี้นะก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
การพัฒนาแบรนด์เหล่านี้ในอาเซียน
มีทั้งธุรกิจโทรคมนาคมอย่างคุณรุ่งฟ้าอย่างคุณธนาแล้วก็มีทั้งปูนใหญ่อย่างทาง SCG ด้วยแล้วมีด้านอื่นๆสาขาอื่นๆไหมครับที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์กัน
ใช่ ครับยังมีอีกหลาย ๆ สาขาเป็นสาขาความเชี่ยวชาญเฉพาะทางก็ตามเนี่ยฮะ
อืม
เช่น ผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านเกี่ยวกับการ research นะฮะผู้ที่เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับเรื่องของ online marketing นะฮะ
อืม
research นี่ก็หรือผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับการประเมินผล
ครับ
ทั้งการประเมินผลแบบการทำวิจัยทั่วไปนะฮะที่เป็นออฟไลน์ที่เป็นการวิจัยพฤติกรรมผู้บริโภค แล้วก็การประเมินผลที่เป็นออนไลน์
อืม ครับ
นะฮะเช่นการวัดว่า ปัจจุบันเนี่ยมีคนพูดถึง แบรนด์ของคุณ มากน้อยแค่ไหน พูดถึงในทางบวก กี่เปอร์เซ็นต์ทางลบกี่เปอร์เซ็นต์ทางงงงงงงคือประเมินไม่ได้
อืม
<laughs> คือประเมินไม่ได้ดูแล้วเป็นยังไงเลยงงงอยู่
ครับ
2.5% แล้วว่าไป วิธีการประเมินผลพวกนี้จะทำให้การกำหนดแผนงานการตลาด เพื่อที่จะมุ่งไปสู่การแก้ปัญหาของแบรนด์เนี่ย
ครับ
เป็นไปโดย แม่นยำยิ่งขึ้น
อ๋อ
เหล่านี้ก็จะมีการพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของ brand monitoring นะคือการมอนิเตอร์ว่าแบรนด์เรา
ครับ
ปวดหัวตัวร้อนยังไงบ้างเปล่า มีคนบ่นอะไรเกี่ยวกับแบรนด์เราบ้าง
อืมๆ ครับ
นะฮะ เหล่านี้ก็จะมาอยู่ใน IMC GURU ด้วยนะฮะ
ครับแล้วกลุ่มเป้าหมายหรือว่าผู้ที่น่าจะต้องเข้ามาเรียนเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มไหนบ้างครับคุณเสริมคุณ
กลุ่มที่น่ามาเรียนกลุ่มแรกเนี่ยก็คงเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วสัก 2-3 ปี นะฮะแล้วก็อยากจะให้แนะนำว่าให้หน่วยงานส่งมา
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้ว บุคลากรก็เป็น asset สำคัญของบริษัท นะฮะเพราะฉะนั้นอย่างเช่น
ครับ
คุณโมไนก็อาจจะถูกส่งจากเนชั่นไหมอะไรก็ไม่รู้นะฮะอยากให้มาเรียน
เจ้านายได้ยินไหมครับผมขอเรียนหน่อย81ชั่วโมงเท่านั้นเอง
นะฮะ
<laughs> อยากเรียนเหมือนกัน
คือเพราะว่าจะช่วยทำให้ประหยัด ใช้เงินเป็นประสิทธิภาพยิ่งขึ้นทำให้เงินของบริษัทมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพราะว่าเงินเนี่ยไปอยู่ในมือของลูกน้องเหล่านี้เนี่ยนะฮะระดับ
อืม
manager อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
แพงกว่าค่าเรียนเยอะ
เรียกได้ว่าเรียนแล้วเงินที่ท่านจะเอาไปใช้ในการตลาดจากนี้ไปจะคุ้มค่าเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ นอกจากนั้นก็อาจจะเป็นSME นะฮะเจ้าของกิจการ
ครับ
SME ที่ อยากจะมีการพัฒนาแบรนด์ของเราทั้งในประเทศแล้วก็ค่อยๆขยับไปในอาเซียนเนี่ยนะฮะก็อาจจะมาเปิดโลกกระทัดเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดสมัยใหม่ในงานนี้ได้
อืม อืม บางทีอาจจะไม่ได้ทำอยู่ใน field ของโทรคมนาคม field ของก่อสร้างวัสดุก่อสร้างเนี่ยนะฮะสามารถทำประเภทแบบร้านอาหารหรือว่าประเภทอื่นๆสามารถเข้ามาเรียนได้ไหมครับคุณเสริมคุณ
สมควรอย่างยิ่งที่จะเรียน เพราะว่าบางทีอย่างเช่น ร้านอาหารใช่ไหมฮะถามว่าทำไม MK ต้องร้องเพลงอ่ะ แต่ทำไม
อ๋อ
MK ต้องร้องเพลง คือมันอาจจะเป็นกลยุทธ์อันหนึ่งที่หนึ่งเพื่อที่จะให้พนักงาน
เออๆ
MK เองมีความตื่นตัว
ครับ
ถูกไหมฮะมีความตื่นตัว อันที่สองก็คือว่าเกิด dynamic เกิดบรรยากาศ เกิดความเป็นมิตรเพราะว่าร้องเพลงแล้วมันก็ขำไง <laughs> ขำคือคนดูก็ขำคนร้องก็เขินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เกิดอะไรเกิดชีวิตชีวาขึ้นมาในร้านอาหาร
ฮะ อืม
ถามว่าอันนี้เป็นอะไรเป็นการสื่อสารไหมเป็น
ก็อยู่ใน communication ก็เป็นส่วนหนึ่งของ IMC แล้ว
ใช่เป็น communication เป็น experience communication
อืม
คือการที่เป็นการสื่อสารโดย ได้รับประสบการณ์จริง
ครับ
ซึ่งเป็นการสื่อสารสำคัญที่สุดอันหนึ่งใน IMC นะฮะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการสร้างสรรค์ประสบการณ์โดยที่ ประสบการณ์นั้นสามารถสื่อสารได้
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ
แต่ว่าถ้าเกิด
IMC
อย่างผมเนี่ยไม่มีความรู้พื้นฐานด้านการตลาดเลยแทบจะเป็นศูนย์เนี่ยนะฮะไม่ได้เรียนด้าน
ครับ
marketing มาเลยจะเข้ามาอบรมแล้วจะรู้เรื่องไหมครับในหลักสูตร IMC GURU เนี่ยครับ
ครับก็น่าจะรู้นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วหลักสูตรเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่มีการหมวดปรับพื้นฐาน
อ๋อ
นะฮะ6ชั่วโมงหมวดกระบวนความคิด
ครับ
นะฮะ27ชั่วโมง
อืม
เจาะลึกรายวิชาใน MC 21 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็การประเมินผล6ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็เรื่องของการให้การบ้านการตรวจการบ้านการจัดสัมมนาภายในอีก21ชั่วโมงที่เป็นเหมือนภาคปฏิบัติ
อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีการแบ่งสัดส่วน อย่างดีในการตั้งแต่ปูพื้นฐานจนกระทั่ง ค่อนข้างจะเจาะลึกเข้าไปในเรื่องของกลยุทธ์และวิธีสร้างสรรค์ของ IMC
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการเริ่มเรียนนี่คือ 24 มิถุนายน
ครับ
วันแรกของการเริ่มเรียนนะฮะ
วันเริ่มเรียนเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยฮะเป็นวันที่27นะฮะ 27 มิถุนายนนะฮะแล้วก็จบ24ของเดือนสิงหาคม
27 มิถุนา สิงหาคม
นะฮะสิงหาคม
27 มิถุนาถึง 24 สิงหาคม
ครับแล้วเขาบอกว่าแพ
กับหลักสูตร IMC Guru
งไหมคือ 72,000
72,000 แพงไหมอะฮะ
81 ชั่วโมง
เออ
ไม่แพงหรอกครับเพราะธรรมดานี่เขาไปเรียนกัน2 วันใช่ไหมฮะ 2 วัน
ครับ
30,000 2 วัน 28,000แต่ไอ้นี่มัน81
อืม
ชั่วโมงนะฮะ
ครับ
72,000 จริงๆเป็นความตั้งใจของ3องค์กรที่จะเป็นเหมือนกับการคงไม่ได้กำไรเท่าไหร่ฮะ
ครับ
คือเป็นเรื่องของการ สร้างองค์ความรู้แล้วก็สร้าง
อืม
ลักษณะของ พลังขับดัน
ครับ
ให้ ธุรกิจไทยเนี่ยสามารถก้าวเดินไปในระดับสากลได้อย่างภาคภูมิใจ
ครับเพราะฉะนั้นยังไงต้องฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับนักการตลาดที่อยู่ในองค์กรต่างๆหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของธุรกิจเองนะครับกับหลักสูตร
ครับ
IMC GURU เรียนแบบเจาะลึกกับตัวจริงเสียงจริงนะครับขององค์กรดังๆเขาใช้ IMC และประสบความสำเร็จได้อย่างไรและจะมาปรับใช้กับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมได้อย่างไรนะครับเริ่มต้นเรียนนะครับ 27 มิถุนายนที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจโทรศัพท์เข้ามาสมัครกันก่อนได้นะครับกับทางมหาวิทยาลัยเนชั่นซึ่งหลักสูตรนี้นะครับจัดขึ้นมานอกจากมอเนชั่นแล้วก็มีทาง NBC แล้วก็ทาง CMO รวมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าแต่ละท่านถือว่าเป็นกูรูตัวจริงเสียงจริงด้านของการตลาดยุคใหม่เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณเสริมคุณคุณาวงศ์นะครับผู้ก่อตั้งบริษัท
ครับ
CMO จำกัดมหาชนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการชั่วโมงธุรกิจวันนี้นะครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ